เดินทางอีกแล้วครับผมปลายทางที่ปอกุ้งเผาราชบูรณะนะครับ ซึ่งคนกรุงเทพบริหารอยู่นะครับหรือน้องอ้อไพรัตน์นะครับ วันนี้ประธานฮ่างเดินทางไปนะครับ เจอสติกเกอร์คันนี้ที่ไหนนะครับผมถ้าขับปาดแซงซ้ายแซงขวาขับไร้มารยาทนะครับ ให้สันนิษฐานไว้เลยว่าอายศพินโยขับนะครับผม
ห่วยเจ้าผู้วางสั้น
ผมแค่นั่งข้างๆนะครับผม้
โอ
ก็เจอที่ไหนบีบแตรทักทายได้นะครับภูพานสะอื้น อันนี้รถตู้ที่ผมใช้มาสองปีแล้ว อ่าหนังเข้าโรงปุ๊บผมขายเลย ผมจะไปซื้อคันใหม่นะครับผมแต่คันนี้ก็ยังดีนะเสียดายนะเกียร์ออโต้ขับแรงนะครับผม เอาไว้เจ็ดมีนาคมหลังเจ็ดมีนาคมก่อนนะ ถ้าใครอยากได้ จากประธานฮ่างไปใช้สอยนะครับ ก็ค่อยทักข้อความมานะตอนนี้ผมใช้ก่อนมันใช้ดีอยู่
เกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้นั่งได้สิบเอ็ดสิบสองคนสัมภาระอีกโอ้เยอะแยะสบายครับ แรงคันนี้นะขึ้นเขานะ ไปเขาวงไปงานตั้ม ย่าตั้มหำตุ่งนะผ่านเขาวงโอ้สบายครับผมรถยังใหม่อยู่เลย สภาพดีนะครับผม ฝากหนังด้วยนะครับภูพานสะอื้นเจ็ดมีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ ขออนุญาตเดินทางก่อนนะครับปลายทางที่กรุงเทพครับผมสบายดีเจ้า